ตรวจสอบกับคุณธัญพิสิษฐ์ เลิศบำรุงชัย รายงานสดจากสะพานปลาจังหวัดสมุทรปราการครับ
ครับคุณนิติรัตน์คุณโมไนครับที่ท่าเรือสะพานปลาจังหวัดสมุทรปราการยังคงเงียบเหงาติดต่อกันเป็นวันที่2แล้วนะครับเรือประมงหลายลำยังคงจอดเทียบท่าอยู่ที่นี่ไม่ได้ออกไปหาปลาตามปกติส่งผลกระทบต่อราคาปลาที่ตอนนี้เริ่มปรับตัวสูงขึ้นเราจะไปสำรวจบรรยากาศที่ตลาดปลาจังหวัดสมุทรปราการกันก่อนครับ แม่ค้าแผงปลาทะเลตลาดปลาจังหวัดสมุทรปราการต้องตะโกนบอกลูกค้าเป็นระยะว่าวันนี้ราคาปลาอาจจะแพงกว่าทุกวันนะครับเนื่องจากไม่มีสินค้ามาเติมจากผลกระทบเรือประมงหยุดเดินเรือหลังรัฐบาลไม่ผ่อนผันตามกฎหมายประมงใหม่เวลานี้ต้องพึ่งปลาจากเรือดุลชายฝั่งหรือเรือประมงขนาดเล็กของชาวบ้านที่ยังคงออกหาปลาตามลุ่มน้ำในวิถีดั้งเดิม นายชาลีเกษมโกศินทร์หนึ่งในพ่อค้าตลาดปลาบอกนะครับว่าต้องรับปลามาจากแพปลาหลายแห่งมาปนกันเพื่อให้มีสินค้าจำนวนมากเพียงพอต่อการขายประจำวันและต้องพึ่งพาจากเรือประมงลำเล็กของชาวบ้านแถบนี้สถานการณ์ก็ไม่ถึงกับเลวร้ายมากนะครับเพราะว่าเรือประมงถูกกฎหมายยังคงออกหาปลาอยู่แต่ปัญหาก็คือพ่อค้าแม่ค้าเริ่มแย่งสินค้ากันคนที่เป็นลูกค้าประจำมาก่อนก็อาจจะได้สินค้าไปก่อนครับ ทีมข่าวของเราใช้เวลาเดินสำรวจและพูดคุยกับพ่อค้าแม่ค้าในตลาดแห่งนี้อีกหลายคนพบว่าคนขายปลาหมึกได้รับผลกระทบจากเรือประมงหยุดหาปลามากที่สุด นายนฤทธิ์ฝอยหิรันพ่อค้าปลาหมึกรายใหญ่ของตลาดแห่งนี้บอกว่าราคาปลาหมึก ดีดตัวสูงขึ้นอย่างเห็นได้ชัดครับหลังจากเรือประมงหยุดเดินเรืออย่างปลาหมึกกล้วยในถาดนี้2วันก่อนขายอยู่ที่กิโลกรัมละ148 บาทก็ขยับขึ้นมาเป็น175 บาทและปลาหมึกอีกหลายชนิดก็ราคาปรับขึ้นกิโลกรัมละ20 บาทนะครับสาเหตุก็มาจากปลาหมึกนั้นไม่สามารถเลี้ยงในกระชังได้ต้องออกเรือไปหาในทะเลได้เพียงอย่างเดียวส่งผลให้เวลานี้ต้องลดจำนวนปลาหมึกที่ส่งให้ร้านอาหารซีฟู้ดลงด้วยครับ สำหรับบรรยากาศบริเวณท่าเทียบเรือสะพานปลาจังหวัดสมุทรปราการก็เป็นไปอย่างเงียบเหงาเป็นวันที่2เรือประมงส่วนใหญ่ยังคงจอดเทียบท่าเป็นแนวยาว2ฟากแม่น้ำตั้งแต่ปากอ่าวไปจนถึงท่าฉลอมระยะทางราว5 กิโลเมตรเพื่อรอดูท่าทีของรัฐบาลครับ ผู้ประกอบการเรือประมงส่วนใหญ่ยังคงเรียกร้องให้รัฐบาลผ่อนปลนมาตรการตามกฎหมายใหม่ต่อไปครับคุณโมไนคุณนิติรัตน์ครับ